คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง
เจ็บไหมลูก เจ็บไหมลูก
เก่งมาก เก่ง เก่ง เก่ง
เจ็บ โอ้โห สุดยอดเลยลูกนี้
วันนี้บูธของเราจะเป็นบูธแปรงฟันถูกวิธี สุขภาพฟันดีที่ 222 นะคะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ วิธีการจับแปรงนะคะ มันจะมีการวิจัยมาใหม่ก็คือให้เราจับแปรงเหมือนจับปากกาค่ะ มันเป็นการจับแบบเพนแบบปากกานะคะ เวลาแปรงฟันนะคะ ให้เราวางแปรงเอียง 45 องศากับคอฟันนะคะ แล้วก็ขยับไปมาสั้นๆ ตำแหน่งละ 10 ครั้ง แล้วก็ให้ปัดลงค่ะ การเอียงมันจะทำให้เรานวดเหงือกไปในตัวด้วย แล้วก็การปัดมันจะทำความสะอาดตรงซอกฟันตรงนี้ได้นะคะ ด้านในก็เหมือนกัน ก็คือด้านในก็คือเอียง 45 องศา แล้วก็เขย่า แล้วก็ปัดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนบริเวณฟันหน้าค่ะ ให้เราตั้งแปรงตั้งฉากขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนด้านล่าง ด้านล่างเราก็จะแปรงเอียง 45 องศาเหมือนกัน เขย่า 10 ครั้ง ก็ปัดขึ้น ส่วนด้านบดเคี้ยวก็ถูไปมาสั้นๆ เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายก็คือแปรงลิ้น เป็นการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ